นี่คือลุงหนูเข้าห้องก่อนที่จะจุดบังไงพี่น้อง เราต้องไม่ดูอะไรเขาจะยิงอย่างเดียว เหลืออีกสามจุดครับพี่น้อง เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ครับ พี่น้องที่เคารพครับ เรามาร่วมกันนับถอยหลังไปพร้อมพร้อมกัน
มาลุ้นกันพี่น้องเลย
เก้า
เริ่มนับเวลาถอยหลังแล้วครับ
แปด เจ็ด หก ห้า
มาลุ้นกันครับพี่น้อง
สี่ สาม สอง หนึ่ง
ไป ผ่าน สุดยอดครับ กว่าจะขึ้นได้ สุดยอดพี่น้องเลย เอ้ย คนละครับเห็นนัก มาครับ อ่าเป็นว่าชิดขึ้นในการ เปิดประธานในพิธีเพิ่นเปิดครับพี่น้อง เปิดงานเรียบร้อยแล้วงานบุญบั้งไฟอำเภอแม่เปิ่นครับพี่น้อง ครับพี่น้องผู้คนก็โอ้หลายครับพี่น้องหลากหลายครับผม เสื้อผ้าดำเบิดล่ะครับผู้ได้เสื้อขาวครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นกับฟ้อนกันฉลองกันละครับพี่น้อง นี่คือการเฉลิมฉลองไปไปฟ้อนได้กับฟ้อนครับ เบิ่งเบิ่งหลายๆขบวนครับพี่น้องเพิ่นฟ้อนนะอันนี้คือการเฉลิมฉลองครับ เปิดงานแล้วก็เฉลิมฉลองครับ ทีมงานนะเครื่องนี้ก็คือทีมงานน้องน้องน้องล่ำเพิ่นก็จะฟ้อนครับผม นี่คือการเริ่มแล้วครับงานรถไฟอำเภอแม่เปิ่นเรียบร้อยแล้วครับเปิดงานแล้วครับพี่น้อง แต่ละคันแต่ละคนกับเพิ่นก็จะเอา ขบวนไผขบวนมันนะครับพี่น้องสนุกสนานกันไปคือว่าได้เปิดงานโดย นะครับผม